เลย
อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้ผมจะมาทำฝนสีดาวตก อันดับแรกน้ำมันพืช แล้วก็แก้ว2ใบ แล้วก็สีผสมอาหาร แล้วก็น้ำเปล่านะคะทุกคน น้ำมันพืชก็ในแก้วเปล่าก่อนนะครับ
ใส่เท่าไหร่บอกนะคะ
ใส่ แค่นี้
บอกนะคะ
พอ โอเคนะครับ แล้วก็ใส่สีผสมอาหาร เข้าไปในน้ำมัน
ใส่เองเลยครับ ไหวไหมคะ
โอเค อุ้ยเขียวเยอะ โอเค แล้วก็คนนะคะทุกคน แต่คนเร็วก็ได้นะ เพราะว่ามันจะได้เข้ากันสิ มันก็ยังเม็ดอยู่ ผมคนต่อ
โอ้ยใจเย็น
โอเค มันเกิดได้แล้วครับ โอเคได้แล้วครับ ใส่น้ำในแก้วเปล่า
เท่าไหร่บอกนะคะ
ยังครับ พอแล้ว โอเค แล้วก็จะใส่สี
เอานี้ออกก่อนไหมคะ
โอเคครับ แล้วก็จะใส่นี่
ให้สังเกตตรงไหนคะล้นไหมคะล้นไหมคะ ว้าว
เดี๋ยวมันกำลังจะลง
ให้สังเกตที่ไหนคะ
เราสังเกตข้างล่าง ต้องดูก่อน นี่ลงมาละ
โอ้ย เอากล้องมาใกล้ๆได้ไหมคะ
เห็นไหมครับสวยไหมคะ
สวยจัง โอ้ยมันเป็นอะไรเหรอคะเนี่ย
มันเป็นเพราะว่า อะไรนะสีมันไม่ชอบน้ำมันค่ะมันก็เลยจะมาหา สีอะไรนะสีมาหาน้ำแต่ว่า มันไม่ชอบน้ำมัน
โอ้เพื่อนๆดูสิ
เฮ้ยสวยมากใช่ไหม โอ้โห โอเค ตอนนี้สวยไหมคะทุกคน จริงเหรอ ว่ามันสวยนี่แหละครับ โอ้โหยนี่เป็นก้อนใหญ่เลย เฮ้ยมันเริ่มแตกลงมา พูดภาค
โอ้โหเราต้องรอจนยังไงคะถึงจะเสร็จ
จนให้มันฟุบหมดนี่เลย
ให้สีผสมอาหาร ลงให้หมดเลยเหรอคะ
ใช่แล้วก็ให้เป็นเหมือนน้ำเขียวแฮมบอยเลยครับ
อ๋อให้ สีผสมอาหารค่อยๆลงให้หมดเลยเหรอใช้เวลานานไหมคะคุณอามีน
ใช้เวลานานอยู่
เราไปกินขนมรอได้ไหมคะเรากลับมาดู
ยังครับ เดี๋ยวขอได้ตะเกียบได้ไหมครับ ผมจะมาคน
ค่อยๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวมันหก ต้องคนค่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่มันถึงจะตกอยู่
อันนี้เขาเรียกการทดลองอะไรนะคะคุณอามีน
การทดลองสีดาวตก
สีดาวตก อ๋ออะสีนี่เปรียบเสมือนดาวเหรอคะคุณอามีน
ใช่ มันจะตกมาเหมือน
อู้ตอนนี้เริ่มเป็นน้ำเขียวแล้วกินได้เลยไหมคะ
ไม่ได้ครับมันเป็นน้ำมัน
อ๋อ สำเร็จแล้วบอกนะคะคุณอามีน